สาม เช็คลิสต์ที่ควรมีไว้เพื่อควบคุมคุณภาพวีดีโอของคุณค่ะ อันแรกเลยเช็คลิสต์ที่ หนึ่ง คุณภาพวีดีโอ วีดีโอของคุณใช้อัตราส่วน เก้าต่อสิบหก แบบเต็มจอหรือไม่ วิดีโอของคุณแสงสว่างเพียงพอหรือไม่ เห็นสินค้าชัดเจนไหม ความละเอียดของวิดีโอเท่ากับหรือมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลหรือไม่ ความยาววิดีโออย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ วินาทีหรือเปล่า อีกนิดนึงนะคะ แอบกระซิบนิดนึง คลิปที่มีความยาวเกิน หนึ่ง นาทีจะทำให้มียอดวิวเพิ่มขึ้นนะคะ เช็คลิสต์ที่ สอง ค่ะ เสียงค่ะ มีเสียงดนตรีเสียงพากย์ในคลิปวิดีโอหรือเปล่า บางคนเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีทั้งสองอย่างเสมอไปนะคะ อยู่ที่คอนเทนต์ เสียงดนตรีที่ใช้เป็นเพลงถูกลิขสิทธิ์ที่มาจากคลังเชิงพาณิชย์ของ TikTok หรือเปล่า กรณีไม่ใช้เสียงดนตรีต้องแน่ใจว่าเสียงพากย์นั้น ดังชัดเจนไม่มีเสียงแทรกนะคะ แต่ถ้าใส่ทั้งเสียงดนตรีและเสียงพากย์ต้องแน่ใจว่าผู้ชมจะได้ยินเสียงชัดเจนนั่นเอง เช็คลิสต์ที่ สาม ค่ะ สคริปต์ค่ะ กระชับได้ใจความหรือเปล่า พูดชื่อธุรกิจหรือชื่อผลิตภัณฑ์ชัดเจนไหม มีการกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วม call to action หรือไม่ เช่น กดไลค์ กดแชร์ กด follow หรือกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือเช็คลิสต์ที่จะช่วยให้คุณทำคลิปวิดีโออย่างมีคุณภาพค่ะ